ไปละ เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว กินข้าวเย็นเด้อพี่น้อง ข้าวโบราณกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ อันนั้นมีแต่อันนั้นมันบวบพี่น้อง แจ่วพริกผงเฮาแซ่บ โอ๊ย ยังติดขา ไข่ นี่ไข่พี่น้อง หลาน เออ กินข้าว แซ่บละ ไม่เลย อาบนอนนะครับ
หมู่เฮาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ สิมาขอเงินอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ
มันหลดเสียง
มีนาพอสิมีเงินให้หมู่เฮาบ่ หมู่เอื้อยบ่มีเงินสิกินข้าวแล้ว เห็นใจหมู่เฮาแหน่เด้อ ให้หมู่เฮาไหว้ก็ได้
แม่ ให้เขามันหาให้มันดีไงแล้วเขา เขาบ่กินมันบ่จ่อยลงจ่อยลง คนบ่กินข้าวคนตัว กินข้าวโลด มันจะได้อ้วน มา กินข้าวก่อน ไข่ กินมันมี
มีนา เช็คขึ้นเงินได้เลยนะครับ ใช่ พอดีเจ้าของโครงการเขาเห็นใจพวกมีนา ก็เลยสั่งจ่ายเงินมาให้ เดี๋ยวมารับเช็คได้เลยนะ
คืน
เดี๋ยวมีนาจะรีบไปเอานะคะ จะได้เอาเช็คไปขึ้นเงินให้คนงานค่ะ
ได้ เดี๋ยวเฮียส่งโลเคชั่นให้นะครับ
ข้าวโบราณกินข้าวคือคืนแซ่บพี่น้อง กินมื้อ
เขามาทำอะไรกันวะ
พวกแรงงานครับหมวดเขามารอรับค่าแรง แต่ผมบอกให้กลับไปรอรับที่บ้านดีกว่า แต่ก็บอกว่าจะไม่ไปจะรอตรงนี้ ไม่รู้จะบอกไง
เอาแล้ว มีนายกับเอมี่
พอดีไปรับเช็คให้คนงานนะครับ ผู้รับเหมาโทรมาเมื่อกี้บอกว่าเช็คออกแล้ว
กินบัวก็บัวนึงอิ่มแล้วเว้ย
ก็เลยไปด้วยกันทั้งคู่เลย ว่าแต่
ไม่กลัวไหม
หมวด มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันว่ามันแปลกๆนะเว้ย มันเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล ลองคิดดูนะ จู่ๆมีผู้รับเหมารายใหญ่ มาให้บริษัทหนองหญ้าสารพัดช่างหาคนให้ตั้งหลายคน แล้วก็เซ็นสัญญากันง่ายๆ แล้วพอพวกเราไปทำงานจริงๆกลับไม่มีเงินจ่าย
ไข่หมาก
อ้างว่าบริษัทขาดสภาพคล่อง ทั้งๆที่บริษัทระดับนั้นเนี่ย
ไข่หมากแซ่บเด้อพี่น้อง ไข่หมากแซ่บอยู่จ้ะ
ผมว่ามันก็แปลก
เฮ็ดให้งามค่ะ
เขาอ้างว่าเจ้าของโครงการเพิ่งจะจ่าย
ไข่หมากตัวนี้งาม
แต่ยัง
บ่ดักเลย
ใช่ครับ
โอ้ ปูนยังเฮ็ดให้งามดีจังวะ
เราเป็นบริษัทรับเหมาช่วง
งามเด้อ
ที่รับช่วงต่อมาจากผู้รับเหมา
ไข่หมากแซ่บ
เรามีสิทธิ์ที่จะทวงถามโครงการได้
เฮ็ดจั่งใดจะได้เหนียวดีแท้
ฮัลโหลครับ ขอติดต่อฝ่ายบัญชีกับการเงินของโครงการหน่อยครับ
เด้อ ฝากผู้อื่นกินเด้อจ้ะ แล้วแซ่บ
แม่บ้านคุณแช่บ้านฉันไม่หามีอะจ้ะเอื้อย อ๋อ ขอไปดูข้างในบ่
จ้า สวัสดีจ้า เด้อจ้ะ เริ่มเด้อจ้ะ แซ่บ มาสุกคนนี่ละจ้า สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า